I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my fate, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I want to live, not just survive. And I'm gonna hide, hide, hide my way
สวัสดีครับ คุณก็อยู่กับรายการ the'nAn0n ของเกมเมอร์ทีวีนะครับ โซแนะนำตัวซะ
ก็อยู่ ผมนายโซเจ้าเก่า เป็นบ้าอะไรเนี่ย มาก่อน ตอนนี้ผมว่าได้สร้างฟาร์มแล้วครับแต่ผมยังหาเม็ดข้าวไม่ได้ แล้วตอนนี้เขามีให้กินมีให้เอาคุกกี้ไปแลก ยาม้าด้วยนะครับแล้วก็ยาสุราเพื่อนสุราคือเพื่อนแท้ แม่ครับพี่นนท์
ใช่ใช่ครับใช่
ผมพี่นนท์กินกันแล้วจนตัวเองกว่าจะเจอวัวได้ก็โอเค แล้วก็จนมึนมาก ไอ้ให้ไปมากัน มันตัด เดี๋ยวมาเล่าเรื่องเดี๋ยวจะมาบอกกันนะว่าเราอยู่ที่ไหน
ลาบุตรลา
ตอนนี้เราอยู่ที่ Snow Forest Jungle ครับคือป่า snow แล้วก็ป่า forest แล้วก็ ป่า jungle คือสามที่รวมกัน และส่วนนี้คือโลงศพของคุณตะครับ เขาตะเราไปแล้ว
เขาจากเราไปแล้วนะครับ
ครับเราเอาให้ดอกไม้เขากัน
ไปเร็ว ตาไปเร็ว ก็มากิน นูลาลาบุตรลา ผมขออนุญาตปรับ เอาเฮ้ยไปไหนมาเนี่ยโอ้ช่างมัน คลิปนี้ผมจะถ่ายเพียงแค่40 นาทีคุณต้องอธิบายครับคุณต้องอธิบาย เกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ เสร็จแล้วเซิร์ฟนี้มาพี่นนท์เราไปทับสปากัน แล้วนะคะคือขอบเพียงเสร็จ ทำมาครับมา ส่วนนะครับ ส่วน ด้านนี้คือของฟรีครับมันมีแจกเพชรนะครับทุก10แล้วก็แจกเงินทุก24 ชั่วโมง อันนี้คือแจกเมล็ด แต่อันนี้คือเมล็ดแตงเมล็ดฟักทองครับนี่คือเมล็ดแตงโม ตัวนี้คือหัวของ พิกเลตหมูคือและคือต้นโอ๊กต้นสนต้น birch ต้น jungle นี่คือคุกกี้นะครับ ส่วนนี้คือโซ่ ครับครับนะครับกดโซ่ดูครับกดโซ่ที่เขา ให้เรามาเป็นยังไง ได้ enchant ให้นะครับ enchant ให้เราแล้วด้วย
คงกระพันสี่คงกระพันห้าเลยนะครับ
เขาจะ enchant ให้เราเลยด้วยนะครับเราไม่ต้องไปเสียเวลา
อ่า
enchant เลย นี่เราเปลี่ยนชื่ออะไรแล้วแต่ เอาส่วนนี้เขาจะมีให้นี่ครับเนี่ยนะครับเนี่ยเปลี่ยนสีชื่อผมว่าผมเอาสีเหลืองสีส้มสีชมพูสีอะไรต่างๆนานาเขามีให้เรา แล้วนี่ครับใครที่เป็นคุกกี้ใช่ไหมครับ มาเลยมาแลกยาม้ากันครับยาม้า นะครับนี่ครับเห็นไหมครับยาม้า M79 นะครับ แล้วก็แลกสุราคือเพื่อนแท้นะครับ
มาเราจะมาสาธิตการใช้สุราเพื่อนแท้นะครับ
กินเลยครับ
อย่าเพิ่งออกอาการนะเพราะสุราเพื่อนแท้มันคืออะไร เมล็ดฟลุกทอง
เอาเลย ทำมากินเลยครับ
การใช้สุราเพื่อนแท้นั้นดีนัก
เห็นไหมครับว่า
หนึ่งสอง เอามาแค่หนึ่ง สุราเพื่อนแท้
เริ่มเมาแล้วครับ
อย่าบอกอาการสิครับ สุราเพื่อนแท้
แหลกจิ๊บแหลกจิ๊บจริงๆ
อุ้ยเมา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 
แล้วก็ มึนด้วย
ฟุตโลดาฟุตโลดา
เดบิดาโดดูดาเด ดูชาเบ
แจกเงินอ่ะ
ดูชาเมกินนมก่อนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยลืมเอานมมาเอามาให้มั่ง โอ้จะตายอยู่แล้วช่วยด้วย
กินเงินทับโฮแมวดิทับโฮแมว
นะครับ ฟุตโลดา
เราไม่ได้บอกเราไม่ได้มาบอกอะไรมากนะครับแค่ให้มันดูเฉยๆให้มาเล่นเฉยๆครับ ออนไลน์ 22
ชึบ
ABL
วิ่งแน่
ครับร้านประกอบไอเทมสำหรับคนขยัน อยู่แล้ว ทาน1 2กองได้เหล็กหลอมขั้นต้น
อะไรนะอะไรนะ พอดีมีทานหนึ่งกองเลยเนี่ย
ถ่าน2กอง
เออมางั้นหากัน
ดาบเอง
อลาดินใครมาวะกำลังใต้กิน
เชเล เชเลอุชาเชเบอุชเลเบ
แล้วได้อะไรหนึ่งกองนะครับผมได้อะไรหนึ่งกองหรือ
ไม่ว่ามันไม่ค่อยดีมันผมไม่เป็นคนขยันไม่ค่อยขยันเท่าไหร่หรอก
ผมให้ตากล้องเขาเดินไปไกลๆนะเสร็จแล้วก็หาถ้ำกัน
ดาบเพชรระดับขั้นสูง
เอ้ยตากล้องจะเดินไปไกลๆสิใช
คนขยันเขาทำกันแต่เราเป็นคนขี้เกียจและไม่อยากจะทำครับขี้เกียจหาครับ
่ นี่ก็6 นาทีแล้วครับนี่ ขุดหนึ่งขุดสอง
โอโดด้าครับโอสโดด้า ขอ เดี๋ยวขอไปวับอะไรสักอย่าง นี่ครับแล้วมันมีให้เลือกเลยนะคะว่าจะเป็น พวกอะไรพวกเป็นนักฆ่าหรือนักอะไร แต่ผมว่าอย่าไปเลยแค่เป็นแค่ยศนักตัดนักฆ่าแค่นี้ ธรรมดา ไม่เห็นต้องได้เลย
นักปราชญ์ โอ้ เดี๋ยวจะส่งถั่วไปให้หรือเปล่า ใครก็ได้ช่วยด้วยส่งถั่วไป
แต่งงานทั้งสองครั้งนะสามารถ
อุ้ยเจ็บจังเลย
เสีย2,500 1,500อุ้ยแขนโอ้ยเจ็บ
<laughs> เป็นไร
พอดีผมเจ็บแขนตั้งแต่วัน พฤหัสนะครับขอโทษนะครับที่พูด
เอาไป สุนี่ตอนไม่รู้จะทำอะไรเลยอะ ทำเครื่องปิ้นแม่งทำเครื่องปั๊มแม่งไม่รู้แอดจะด่าเปล่า เฮ้ย แปลกๆแฮะ โอ้พี่เจอถ้ำและถ้ำที่เราไปกันตอนนั้นน่ะ
ผมว่าเจอ
มาเราไปกัน
ครับแป๊บนึงครับ
ไหนวะยังไม่เจอถ้ำเลย ฟุตโลเดอร์ โอ้ยเฮ้ยไม่ใช่มันเป็นทางใครก็ไม่รู้อะ ใครมันมาไม่รู้ มันเป็นถ้ำยาวลงไป แล้วมันก็มีอยู่หนึ่งทาง
ผมจำทางได้
เหมือนมีคนเคยมาแล้วที่นี่ นะครับ อ้าวเฮ้ยนี่ไงทางที่เรามากัน นี่ไงครับ เป็น hunter มันต้องร้อนแรง
รับ พี่นนท์รับหน่อยรับหน่อย
โอ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ส่งมาดิ เป็น hunter ต้องร้อนแรงอ้าวเก็บไม่ได้สัตว์เอ้ย อ๋อขอโทษครับขอโทษครับขอโทษขอโทษครับที่พูดคำหยาบขอโทษนะครับ โอ้ปิดพันโล อุ้ยขนตุดลุกเลย โน้มาสักทีครับคุณโน้ตทีพีมาสักทีดิ ปิดพันโอ้ย ปิดพันโล น่าจะมีถ้ำหรืออะไรสักอย่าง ดัช โอ้ยเบื่อวะครับ ทุกคนเบื่อคงเบื่อกันสินะครับผมก็เบื่อ เบื่อจริงๆ ไอ้ในถ้ำนี้เราขุดแร่หมดยังวะ ยังนะครับเนาะเนาะยังนะ มีคนตามมา ไม่เขาจะเอาถั่วดำข้าเอื้อ หนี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 
ผมเองนะผมเอง
อ๋อ อ๋อ อ้าวไม่รู้เนี่ย หนูเขาจะมาเอาถั่วดำเรานะครับ ผมเองจำไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
ยา พี่นนท์มีถังเปล่าแม่ขอหน่อย
เฮ้ยจะตกเหวจะตกเหว เฮ้ย
พี่นนท์มีถังเปล่าถังเปล่าเปล่า
นี่
ขอมาหน่อย
อยู่บนหัว
อย่าลงลาวานะไม่เอา
เอาไป เฮ้ยตรงระวังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ะ เอาไปนั่นแหละเอาไป
ผมจะมาทำเครื่องในปั๊มหินเครื่องปั๊มหิน
จะแอดมาตีไม่รู้เลย โอ้โหเจอเหล็กขุดไป
เอ้ยไม่เอา
เจอเหล็ก
แล้ว
ขุดไป ติดเลยวะ อย่าแคสเพลินนะครับอย่าแคสเพลิน
เอา
นั่นแหละเก็บไปเก็บไป อ้าวเฮ้ยแดกเลยดิ แดกแม่ง การสำรวจถ้ำครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น รู้สึกเหมือนถ้ำนี้ถ้ามันต้องมีอะไรอยู่นะ ถ้ำเนี้ย มันเหมือนต้องมีแร่หรือเหล็กหรืออะไรสักอย่าง โอ้โหได้เร็วกว่าตั้ง40ก็มีตอนไหนก็ไม่รู้ มันจะขึ้นมาได้เปล่าวะเนี่ย ลงไปลาวา ไม่ฉันไม่มีที่ขุดอีกด้วยหินแล้ว เขาบอกว่าถ้าเจอ redstone ก็แปลว่าจะเจอโชคนะครับ ใช่ไหม จะเจอโชคถ้าเจอ redstone ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มที่เราเคยเจอมอนกัน แต่เราไม่ได้ถ่าย part ที่แล้ว ตังก็ไม่ได้หาเหวอะไรเลย เฮือ ไม่เจอทองเป็นไรมึงเป็นไรไม่เจอทอง อ้าว โอ้ บ๊ายบาย